มีคำถามอีกข้อหนึ่ง
ครับ ครับผม
รู้สึกลำบากใจไหมครับ ในการที่รู้สึกว่ามันเป็นความลำบากในการทำงานของน้องไหมที่น้อง Aisha เนี่ยต้องไปไล่ปักธงกับ Vtuber ต่างๆทั่วโลกเลยอะครับ
<laughs>
<laughs>
อ่า เหนื่อยไหมเหรอ คือเอาจริงๆแล้วอะค่ะ Aisha รู้สึกว่า คือ Aisha เอาจริงๆก็คืออยากจะมีเพื่อนเยอะๆนะ อยากจะรู้จักคนเยอะๆ แล้วก็แบบว่าศึกษาเรียนรู้จากเขาว่า เออ เขาแบบ เขาทำยังไง เขาแบบ เออ ทำไมเขาตรง ตรงนี้เขาสามารถแบบ ทำไมเขาเล่นเกมนี้ได้แบบเก่งจัง ทำไมเขา ทำไมเขาแบบ อ่า เลียนเสียงเก่ง ทำไมเขาอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็คือกลาย ก็กลายเป็นว่าแบบเรา เราอยากจะไปทำความรู้จักเขา อยากจะไปแบบรู้จักเขาให้มากกว่านี้
อืม
แล้วหลายๆคนก็คือเป็น ก็จะเป็น Vtuber จาก อ่า ต่างชาติอะค่ะ ซึ่ง อ่า Aisha ก็รู้สึกว่า อ่ะ ดีเลย จะได้แบบฝึกภาษาอังกฤษ ฝึกภาษาอังกฤษจะได้แบบว่าผ่านทางแบบคุยกับเขาอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าเรื่องภาษาอังกฤษเป็นเรื่องของทักษะเนาะ แบบว่าเราคือจำได้จำไม่ได้มันไม่ใช่อะ
อืม
มันแบบมันต้องเกิดจากการที่เราใช้บ่อย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือทุกคนอาจจะเห็นว่า Aisha คุยกับ อ่า ชาวต่างชาติกับวีต่างชาติเยอะมาก แต่แบบคือ ก็คืออันนั้นก็คือ Aisha อยาก อยากที่จะแบบว่า improve ภาษาอังกฤษของตัวเองนะคะ แล้วก็ด้วยความที่แบบว่ามันก็จะมี ก็จะมีแฟนคลับที่แบบว่าอยากให้ Aisha เนี่ยไป collab กับวีที่พูดภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย Aisha ก็โดยส่วนตัวก็คือ Aisha ยังพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ว่าตอนนี้กำลังเรียนอยู่นะคะ <chuckles>
ครับผม
ใช่ๆ แล้วก็แบบว่าเรา เรารู้จักเขาเพื่อที่จะแบบว่า เพื่อที่จะเรียนรู้จักเขา จะได้แบบว่า
อืม
จะได้แบบ เรา เราจะได้เก่งขึ้นอีก เรา เราก็จะได้แบบแลกเปลี่ยนกัน แล้วทำให้สังคมนี้เนี่ยแบบ นี่ไง Co-evolution
<laughs> Cambridge Explosion
<laughs> ยังไม่จบ แอ นั่นแหละ
โอเค
นั่นแหละ
แน่ใจนะว่าน้องพูดแบบนี้นี่คือน้อง คือพี่เข้าใจว่า Aisha จะไม่ได้อยากจะบอกความต้องการที่แท้จริงของน้อง ความจริงของน้องคือ น้องมีความฝันที่จะมี Harem เป็นสาวๆ Vtuber ทั้งโลกเลยใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วก็ ไม่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ความฝันที่แท้จริงของ
โอเค
Aisha ไม่ใช่การมี Harem สาวๆทั่วโลก แต่ว่าไม่ใช่แค่สาวๆค่ะ Aisha
แป๊บหนึ่ง
<laughs>
สาวๆสิแป๊บหนึ่งนะหนูไม่ได้บอกว่าความใฝ่ฝันของหนูอยู่ที่
ฮะ
Harem สาวๆแต่ความเป็นจริงคือหนูจะครองโลกอย่างนั้นเหรอ
ทำไมเราต้อง ทำไมเราต้องแบบจำกัดแบบเพศแค่สาวๆ เราสามารถเป็นเพื่อนกับทุกคนได้
อ๋อโอเค
เราสามารถรู้จักกับทุกคนได้ จริงเชื่อ
โอเค โอเคขอบคุณมากครับตะกี้น้องน้องใช้คำว่าเป็นเพื่อนนะฮะโอเคโอเคเพราะตะพี่เปิดด้วยคำว่า
อ่ะอ่ะ
Harem ไงมันก็จะแบบว่า
อ๋อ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 
มันก็จะแบบว่ามีความแบบเออ <laughs> เป็น
อ๋อ ขอโทษขอโทษ ขอโทษ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
เป็นเพื่อนกับทั้งโลกนั่นเองนะครับ
อืมอืมไม่ใช่อยากเป็นเพื่อนกับทุกคนเลย
อืม อืมโอเคโอเค